เสียง เล่ เล่เสีย
นี่เลยครับ เดี๋ยวเราไป ทานอาหารกันก่อน เด็กๆก็
น้ำปั่นมังคัง
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ จะพานะครับเด็กๆนะครับ มีลูกสาวนะครับแล้วก็หลานนะ ทั้งสองคนนะครับและก็ครอบครัวนะครับจะไป เราจะไปกินข้าวนอกบ้านปิกนิกกันนะครับรอชมนะครับว่าพวกเราจะพาไปที่ไหนนะครับเพื่อนๆพร้อมหรือยัง
ป้าน พ่อ
พร้อมเลย
ไปลุยเลย
โอเค ไปดูกันเลยครับ
ก็ขอแนะนำนะครับ การเดินทางสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆเราก็ออกเดินทางจากบ้านนางิ้วนะครับนาโพนะครับที่เราอยู่นะครับ ก็ผ่านบ้านนาน้องนะครับ ใช้เส้นทาง ลาดยางนะครับ เส้นทาง ก็สะดวกครับ ผ่านไปยังบ้านโคกกลางนะครับ บ้านป่าเปือยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดินทางต่อไปยัง บ้านโนนสมบูรณ์นะครับ ก็ผ่าน บ้านทุ่งโพชัยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เลี้ยวเข้าไปยังเส้นทาง อ่างเก็บน้ำนะครับ ที่เราจะไปนะครับเพื่อนๆ
ลง YouTube
อันนี้เผา
แต่ว่าโรงเรียนอะ สมุดประกาศไหม โรงเรียน อะไรบ้างอย่าง
นี่เผาเผาเผานี่ปัดปลาเปื่อย
นี่อาคารคนไง
แข่งวัน แข่งวันครับบอลมาแพ้จุดถั่วเขาถงอันดับสามเลย เรียกมาเขาผมเลยอันดับหนึ่ง นี่เด้โกดังยังไงที่เขามาแข่ง
นี่แหละ
นี่
นี่จ้า
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ เราก็เดินทางมาถึง ใกล้จะถึงที่ที่เราจะไปปิกนิกกันแล้วนะครับเพื่อนๆวิวธรรมชาติก็สวยงามมากเลยนะครับ สองข้างทางก็ เป็นป่ามันไร่มันนะครับเพื่อนๆมองเห็นทิวเขานะครับอยู่ไกลๆลิบๆนะครับ ให้บรรยากาศสดชื่นนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ กำลังจะเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยว รับชมบรรยากาศ
ภูเขาครับ
ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อน
ครับอันนี้คือ
ข้าว ข้าว
สวัสดี
ฮะ
ข้าวกับถามจุด จ้าพระก่อนอ่านจ้าพระ เทศบาลตำบลโนนสมบูรณ์
คุณยา
นี่ก็เป็น จุดสำคัญอีกที่หนึ่งครับที่เราจะผ่านนะครับก็จะเป็น ที่อยู่ของสถานีของ เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับเพื่อนๆอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับซ้ายมือนะครับ หน่วยป้องกันรักษา ป่าที่ ขอนแก่นสี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับอีกไม่ไกลครับก็จะถึง จุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ ก็จะมองเห็นภูเขา นะครับเพื่อนๆ สวยงามมากเลยครับ ได้ปะ สวย ตอนนี้นะครับเรากำลัง เลี้ยวนะครับเข้าไปที่
เอาภูเขาสนาม
ที่ที่เราจะไปปิกนิกนะครับเพื่อน
เคยมาทางนี้เหรอ
ๆก็
อีหลี อยากอยู่โรงเรียนนี้
วิวสวยงามมากครับ
อยากอยู่โรงเรียนธรรมชาติ และพวกเขาก็สิ
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่โรงเรียน ตรงนี้เป็นเป็นของสส
ว้าว
คำ ไก่ขั้วขั้วเลย
ถ้าขับลงเขาลงขับภูเขา
โอ้นะครับดูเส้นทางที่ที่เราจะไปปิกนิกนะครับเพื่อน
อย่าตามมันไป
ถ้าเข้ามาเมียนเขียน
ฮะ
เข้ามาเมียน
ฮะ
เข้ามาเมียน
แมน สละ
เส้นทางก็เป็นเส้นทางลาดยางตลอดเส้นทางครับเพื่อนๆเส้นทาง
เอาเนี่ย
เออ
สวยงามมากครับ
นี่
เดินทางสะดวกสบายด้วย
เขาบอกว่าอย่าแกะของมันออก ไปเลย
แถวนี้มี มีเสาไฟนะครับมีระบบไฟฟ้ามาแล้วนะ
ไป
อยู่ขวามือ ที่ที่เราจะไป
ไปเอง
ที่ที่เราจะไป <laughs> ปิกนิกวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่ที่มี น้ำนะครับ เย็นสบายนะครับเพื่อนๆ โอ้นี่นี่ครับเพื่อนๆ
เล่ เล่เมียเออเออทะเล
ทะเล น้องปันบอกว่าทะเลนะครับ
แม่กูสวยเกิดมาบ่เห็น แม่จะไป อันน้ำกูรู้แล้วภูเขาไหนแม่จะไปที่มีต้นไม้
นี่ครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราจะไปปิกนิกนะครับ ทานอาหารนะครับ กับเด็กๆนะครับ ที่ อ่างเก็บน้ำนะครับ งามมากเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไป พาชมบรรยากาศนะครับ กันเลยนะครับเพื่อนๆ ติดเขากันเลยครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จอดรถแล้วนะครับ เราก็จอดรถ จากสันเขื่อนที่เราเข้ามานะครับ สันอ่างเก็บน้ำเข้ามานะครับ เด็กๆก็ ดีใจนะครับ อันนี้ก็เราก็เปิดท้ายนะครับ เพราะว่ากับข้าวเราก็
ว่า
เดี๋ยวดูกับข้าวนะครับ กับข้าวก็เตรียมมานะครับเพื่อนๆ
บอกดาบ่
กับข้าวก็เตรียมมาอยู่นะครับ
ดาว่ายังมาครับ ดาเป็น
เดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศนะครับ ยังไปไม่ได้ ยังไปไม่ได้ พาเพื่อนๆเดินชมนะครับ บรรยากาศ ดีๆนะครับ อากาศ ลมเย็นนะครับ อากาศดีมากๆเลยนะครับเพื่อน นี่ก็ มีลมนะครับ พอสมควรนะครับ อากาศ วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับเพื่อนๆ น้ำใสมากเลยครับ น้ำใสมาก น้ำใสเย็นสบาย ครับ ตรงนี้ก็ ชาวบ้านก็พากันมางมหอยนะครับเพื่อนๆ งมหอยนะครับ โอ้ย อากาศ เริ่มเย็นลงอีกแล้วครับ เพื่อนๆน่าจะพอได้ยินเสียงลมนะครับ ทิวเขานะครับก็จะมีน้ำตกอยู่ด้านบนนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าช่วงนี้ จะมีน้ำหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีวัดนะครับ วัดป่านะครับ เดี๋ยว จะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถขึ้นไป แวะชมนะครับ ตรงนั้นก็จะมีไฟป่าเกิดขึ้นอยู่นิดนึงนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะก็จะเป็นเขตที่ มีชาวบ้านนะครับมาทำสวนนะครับเพื่อนๆแถวนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับ ไปมีสวน ได้ไปเที่ยวชมนะครับ มีสวนทุเรียนด้วยนะครับเพื่อนๆสวนทุเรียนนะครับอยู่แนวเขาฝั่งนู้นนะครับ ซึ่ง สวนเงาะก็มีนะครับ ซึ่งติดลูกปกตินะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็ ขอเวลานะครับ พาเด็กๆนะครับ ทานข้าวก่อนนะครับ เติมพลังก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย เที่ยวต่อนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับ เดี๋ยวเราไป ทานอาหารกันก่อนนะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ หัว
ข้าวแซ่บ
เอา
พอแล้ว ครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหลังของผมนี้นะครับ นี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ประจำตำบลนะครับ ที่ใช้ร่วมกันนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสพาเพื่อนๆนะครับ มารับบรรยากาศนะครับ วิวภูเขานะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ สุดยอดมากครับวันนี้ อุณหภูมิก็เย็นดีนะครับ เดี๋ยวเดินตามพ่อมาเลยครับ พาไปดูใกล้ๆนะครับ วิวนี้ เป็นวิวท้องถิ่นนะครับเพื่อน สวยงามมากเลยครับ น้ำใสเย็นสบายครับ วันนี้อากาศก็อยู่ประมาณ สิบเก้าองศาถึงยี่สิบองศานะครับวันนี้ นี่เลยครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมามาดูความใสของน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับ ดูครับ โขดหินวิวสวยมากครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมวิวจุดอื่นกันต่อเลยครับ เด็กๆก็เล่นน้ำกันนะครับ ไม่ได้ลงเล่นน้ำเพราะอากาศเย็นนะครับ ก็บรรยากาศหนาวครับวันนี้ เด็กๆก็เลยเอาขาจุ่มไปในน้ำเฉยๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมองเห็นไกลๆก็จะเป็นฝูงควายอยู่นู้นครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นวิวสวยๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้น้องพาวก็จะพาดูความใสของน้ำนะครับ
นี่มันเป็นมันขีดินเลยอายุนี่ครับ เชือกปีกไปหัดฝุ่นเดี๋ยวกู โอ้จ้า กูเล่นเลยเด้ ต้องแม่
พาเพื่อนๆเดินชมอีกสักหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกมาปิกนิกนะครับ เดินทางมารับประทานอาหารนะครับ นอกบ้านนะครับ ที่สนุกสนานนะครับ แล้วก็อร่อยนะครับ เด็กๆก็มีความสุขนะครับเพื่อนๆสิ่งนี้นะครับก็คือเป็นสถานที่ใกล้บ้านนะครับ ก็เป็นสถานที่ประจำพื้นถิ่นนะครับ เพื่อนๆก็
นั่นนี่ก็คุณบัว
อยากให้เพื่อนๆนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็แวะมาเที่ยวชมนะครับ ในเขตพื้นที่ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจนะครับ พวกเราแล้วก็ผมด้วยนะครับ จะนำคลิปดีๆนะครับ จะนำสถานที่ดีๆกิจกรรมดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปด้วยลมเย็นๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศทิวเขานะครับ พร้อมกับความเย็นนะครับ แนวน้ำสวยๆนะครับ ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เพราะว่า อะไรไม่